ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พ่อแม่พระใจบุญทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะผม แล้วก็นะผมมาอยู่กับช่องพลายเสาห้าผมวันนี้เราก็นะผม พาลูกชายนะผมมาเล่นน้ำนะผม วันนี้นะผมที่นาของพ่อควานนะผมนะผมก็เหมือนน้ำทะเลนะผม เหมือนทะเลสาบนะผมก็ น้ำท่วมเยอะนะผมก็อันนี้จะเป็นถนนนะผมถนนที่ทางเลี่ยงเมืองนะผมกับเรานะผม วันนี้เราก็นะผม อ่าน้องๆอ่าผมพาวันนี้พาลูกชายนะผมมาออก มาอาบน้ำนะผมอาบน้ำเล่นนะผม ก็เพิ่งกลับมาจากอ่าไปรับ ต้นสับปะรดนะผมที่แจกกับเพจอีจันเนาะเราก็นะผมเพิ่งกลับมาเสร็จเราทำความสะอาดเสร็จเราก็นะผม พาลูกชายมาเล่นนะผม มาเล่นน้ำนะผม นี่ผมก็ดูครับผม ก็ปล่อยให้เล่นน้ำนะผมไม่ได้ผูกนะผมเดี๋ยวแป๊บปล่อยให้เล่นแป๊บเดียวเนาะแล้วก็เราก็จะพาขึ้นไป ข้างบนนะผมเพราะว่า น้องก็ไม่ค่อยอยากจะ ค่อนข้างจะออกไปไหนนะผม นี่ผมก็ ดูนะผม กับเรานะผม กับขวัญอุ้ยนะผม ขวัญอุ้ยคนเดิมนะผมเสียงหล่อเหลานะผม ก็อย่างนี้ผม ดูครับผม น้ำทะเลนะผมน้ำทะเลของบ้าน ขวัญอุ้ยนะผม ที่นาก็นะผมอยู่กับ ใต้น้ำนะผม <laughs> ต้นข้าวนะผมที่กำลังแบบออกผลิตนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมเราก็สู้นะผม หลายๆนะครับวิกฤตเราก็ต้องสู้นะผม เดี๋ยววิกฤตมาแล้วนะผม นี่ผมก็ค่อนข้างจะเล่นแรงนะผมนานๆมาเจอทีนะผม กับความสนุกความสนานนะผมกับเหมือนเด็กนะผมเหมือนเด็กคนเหมือนเด็กเรานะผมที่เล่นนะผมก็ ค่อนข้างก็น้องก็นะผมว่าจะพาน้องนะผมว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้นนะผม <laughs> ฝั่งฝั่งต้นยูคาสูงๆนะผม แต่ก็นะผม ไม่ได้พาไปนะผมเพราะว่าต้นยูคาสูงเกินนะผม น้ำแบบระยะทางไกลเกินนะผมท่วมหัวนะผม ท่วมหัวของอ่าน้องๆช้างนะผมแล้วก็ควานด้วยนะผม กลัวน้องสาวห้าว่ายน้ำไม่เก่งนะผม ถอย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 มือถอย เห็นไหม ถอยไป นั่งลงเลยลูกนั่งลงเลย นั่งลงเลยครับ เฮ้ย เอา มองมากูไปไหน โอ้ มานี่มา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 ขึ้นมามา <laughs> จะมีมอง <laughs> โอ้ไม่รู้ไม่รู้อ่า เพื่อนบ้านที่ไหนมาใส่มองนะผม โอ้ยกับเรานะผมพ่อควานก็ไม่รู้จริงๆนะผม โอ้ยมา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  มา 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 โอ้มา เราไป ไปเล่นตรงที่อื่นดีกว่านะผม โอ้ นี่ผม กับฟันอุ้ยผม คนโก้นะโอ้ โอ้ยมวย ดู โอ้ยมวย แม่แม่ พี่มามาลงมามา โอ้ยมวยนี่ โอ้ยมา มานี่มามามา มานี่มามา จับลงเลย นี่ผมค่อนข้างนะผมจะเล่นนะผม เล่นแรงนะผมเห็นว่าแบบสุดยอดนะผมถอย ถอยมาลูกแม่แม่ แม่แม่แม่ ถอยมา ว่ายน้ำไปไหนอีกถอยมาแม่แม่ แม่มามา มา มา มาแม่มา ถอยมาแม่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  แม่แม่ เฮ้เฮ้ ถอยมาแม่มวย ถอยมวย ถอยมา อาจจะยัง ถอยมา เฮ้มา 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 มา ดูครับผมดูต้นไม้ครับผมครับผมดูครับผมโอ้โหโอ้มาได้ไงครับผมโอ้โหมามานี่มา มาเลยมา มานี่มาแม่แม่ แม่ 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 มานี่มา มาหาพ่อแล้วมา มานี่มามา เฮ้มา เฮ้เฮ้ เฮ้มา โอ้ยมวย เฮ้เฮ้ ดู ดูเลยนะผม ถอยมวย รอแป๊บนะผม ถอยมา ถอยมา อาจารย์รู้ไอ้เจ๊งนี่เหรอมา มา มา ไม่ เอาลง เอาลงเว้ยเอาลง เอาลงดิเอาลง เอาลงเลย เอาลงเต้เลย เอาลงเต้ครับ นี่ผมก็ มันจะเจอกับเราเช่นเคยนะผมช่องพลายเสาห้าผม วันนี้ผมอารมณ์ดีครับผมอารมณ์แจ่มใสนะผม กับเรานะผม ถอยมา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  เฮ้ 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 คอยมาลูกมา คอยมา คอยมวย กินน้ำด้วยครับผมกินน้ำก่อนนะผม เหนื่อยแล้วพ่อเหนื่อยแล้วพ่อใจเย็นพ่อ ผม นานๆน้องจะมีนะผมปลดปล่อยนะผมบางครั้งก็เครียดนะผมที่อยู่กับโรงช้างเนาะเพราะว่าควานก็เข้าใจผมเพราะว่าควานก็บางครั้งควานก็ไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะผม ควานก็นะผมไม่รู้ทำไงนะผม บางครั้งนะผมทางคุณพ่อด้วยนะผม ในครอบครัวเนาะเพราะว่าเรามี หลายอย่างนะผมเบียนมามา มา หลายอย่างนะผม เราก็ไม่รู้ทำไงผม เราก็อยากจะให้น้องมาปลดปล่อยนะผมมา <laughs> เล่นคลายเครียดนะผม อย่างนี้ผมพอเวลาน้องมาเล่นเราเราก็มีความสุขนะผมอยากจะให้มาเล่นทั้งสี่เชือกนะผม แต่เราก็ไม่มีเวลาเยอะนะผมเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะผม อันนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่านะผม เราก็ไม่รู้จะทำไงนะผมเราก็ ต้องทั้งใส่ใจทั้งควานและช้างด้วยนะผมก็ไม่ใช่ว่า <laughs> อ่าน้องๆช้างเนาะควานก็ต้องมีแรงสู้นะผมสู้ต่อไปเนาะวันข้างหน้านะผม อ่าถ้าคลิปนี้ไม่ดีประการใดก็ฝากขอโทษขออภัยกับอ่าคุณแม่คุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะผมฝากด้วยนะผมฝากช่องพลายสาห้าผมช่องเล็กผม ถึงเราก็นะผมเราก็จะเดินไปด้วยนะผมเดินไปด้วยกับน้องๆช้างนะผม เดินไปนะผม ให้แบบผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้กับน้องๆช้างนะผมก็ฝากด้วยนะผมฝากทุกท่านนะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผม กับเราผมก็ คลิปนี้นะผม ก็ฝากด้วยนะผมก็ ก็กล่าวคำว่านะครับผมสวัสดีนะครับผม